แฮปปี้แป๊บนึง <laughs> โยบไปอยู่ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ว่าเรือมาเนาะซึ่งเรือมาจากบ้านนุ่นย่างก็คือมีแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเรือมาจากบ้านแก่งปะเนาเถื่อก่อนเนาะก็เตรียมไว้ไปสวยโรงเรียนลังต่อไปก็คือจะจัดในอาทิตย์หน้าเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปภารกิจการช่วยเหลือโรงเรียนบ้านโนนยางและก็บ้านนาละหะเนาะพี่น้องซึ่งก็จัดขึ้นอยู่3โรงเรียนด้วยกันเนาะซึ่งที่แรกก็คือจะไปช่วยเหลือบ้านนาละหะแต่ว่าเวลาลงไปเบิ่งข้อมูลตัวจริงและนักเรียนมีแต่9คนเนาะฉะนั้นเราก็เลยไปว่าสิจัดใส่กับโรงเรียนบ้านใหญ่ก็คือบ้านโนนยางเนาะแต่ว่าตอนนี้หันเมื่อก่อนนะโนนยางนี่ก็คือจะเป็นบ้านตะนูนกับบ้านนาย่างเนาะพี่น้องและเอาสองบ้านนี้มารวมกันแต่ว่าก็ยังมีสองโรงเรียนของสองบ้านคือเก่าเนาะก็เลยแบบเป็น3โรงเรียนฉะนั้นที่พี่น้องเห็นว่า จัด3โรงเรียนพร้อมเดียวกันแม่นคือสองบ้านนี้เองเนาะพี่น้องซึ่งก็จบไปด้วยดีเนาะแล้วก็ด้วยการร่วมไม้ร่วมมือกับทีมงานเนาะที่ว่าช่วยกันจัดของแล้วก็ลงไปพื้นที่ตัวจริงนำกันเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็เป็น เงินเนาะมีทิปพอดีมีเงินส่วนหนึ่งเนาะที่พี่น้องแฟนคลับฝากมาแล้วก็แบ่งให้ทิปเป็นค่าใช้จ่ายเนาะซึ่งทิปก็เลยเอาส่วนนี้มา แบ่งให้ ทีมงานนำเนาะพี่น้อง
จะว่าปวดกันหรอ
กินกับหนา ทีมงานเมื่อย จับบ่แดก กินปลาแดกแล้วมีแห้ง
เติมพลังโดยสมกับปลาแดก
เจ้าสิสัตว์เลิศเลยนะ
จะลูกไปใช้เปิดลูก
อันนี้ก็คือสภาพทีมงานของพวกเฮาเนาะหลังจากที่ได้กลับมาฮอดเฮือนเนาะพี่น้องก็พากันหิวข้าวเนาะแล้วก็พากันเอาส้มมากินเนาะซึ่งทั้งกินส้มทั้งกินข้าวผสมกันเลย channel เนาะซึ่งตอนนี้เฮาก็กลับมาจากโรงเรียนบ้านโนนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ทีมงานกำลังสิกลับบ้านเนาะพอดีที่มาเบิ่งงบก็คือมี งบเนาะที่แฟนคลับแบ่งออกให้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องฉะนั้นก็เลยเอาเงินส่วนนี้มาแบ่งให้ทีมงานเพราะว่าช่วยเวียกเนาะอันนี้ก็แฮปปี้ แป๊บนึงอ่ะ
หลายๆแท้
<laughs> เอาโย โยบไปอยู่ เนาะพี่น้องอันนี้ก็ซ้ำ
ขอบใจเด้
คือทิปก็ยังขานู่นขานี่เนาะขนม
อ
เฮ็ดได้อย่าได้เงินขนม
ไป ทุญาเอาปะ ทุญาเอา
หอมแก้มหอมแก้ม
หันนมก้อน
เบิ่งเบิ่งมันบ่ห้ามสิห้ามเอาตาม
เป็นไข่เนาะ มาบ่ได้บ่หอมแก้ม
น่ามอมแล้วมัน
มาหอมแก้ม หอมแก้มมาหอมแก้มมาทุญาสมาทุญา
อารมณ์บ่ดีนะบ่อยากแตก
มาทุญา หน้าผากจนโป้เนาะใส่บอลลาลมได้ใส่ หน้าผากจนโป้
เจ๋ง ว่าเจ๋งคักเลยเนาะ
ลมตอนสิออกไปอันเหลียง
ตัวขาว มั่นใจในตัวเองเลย
ฮะ ฮะ
โนบนะแม่ลูก
ชื่อยายไหม <laughs> ไปแล้วได้เงินหานุ่มแล้วไปแล้ว ให้เพิ่นไปซื้อนุ่มเนาะ
จ้ะขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวย
เวลาที่ลงไปเฮ็ดกิจกรรมแต่ละเทื่อทิพย์ก็สิพยายามทบทวนคืนข้อมูลหรือว่าถอดถอนบทเรียนคืนทุกครั้งเนาะพี่น้องแล้วก็ ในเทื่อนี้ก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นความฝันที่อยากเฮ็ดก็คือให้กำลังใจเด็กน้อยหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กน้อยเนาะแต่ว่าทิพย์ก็ได้ถ่ายได้อันน่ะบรรยายเนาะแล้วก็ให้แนวทางเด็กน้อยแต่ว่ามันข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าทิพย์บ่มีไมค์เนาะพี่น้องบ่มีไมค์แล้วเวลาที่เฮาเว้ามันก็คนที่อยู่ใกล้ก็บ่ได้ยินเนาะฉะนั้นเวลาเว้าก็พยายามฮ้องเอาเว้าแรงๆเนาะฉะนั้นเวลาที่ทิพย์มาฟังคืนแล้วมันก็เลยบ่ม่วนบ่เพราะทิพย์ก็เลยบ่ได้ตัดลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแต่ว่าเทื่อหน้าต่อไปก็สิพยายามแบบให้มีตู้ล้างเนาะพี่น้อง <laughs> สงสัยสิได้ขึ้นแผนน่ะนะว่าต้องมีตู้แหละในมื้อหน้าเพราะว่าเวลาเราไปเว้าในที่ คนหลายๆเนาะหรือว่าต้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะมันบ่ค่อยได้ยินเนาะเพราะว่าผ่านมาก็เอาแต่ไมค์เนาะก็ไมค์นี่ได้ยินเนาะเวลาเรามาตัดต่อแต่ว่าคนที่ว่านั่งเบิ่งอิหยังหั้นมันบ่ค่อยได้ยินดีเนาะพี่น้องอันนี้ก็ ถามกับน้องชายอยู่ว่าตู้อยู่อันเรือนน่ะเอาไปได้บ่เพิ่นว่ามันบ่แม่นตู้ล้างมันเป็นตู้ลำโพงเป็นสูตรเนาะอันนี้ก็ คือสิแม่นอยู่ในแผนทริปต่อไปเนาะพี่น้องอันนี้เนาะพี่น้องซึ่งอยู่ทางล่างทริปนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ว่ายังเหลืออยู่เนาะพี่น้องเป็นหยังจึงเหลือก็คือว่านักเรียนมาบ่ครบเพราะว่าเราแจกจ่ายให้กับนักเรียนที่ว่ามาเนาะส่วนผู้ใดบ่ได้มาก็คือว่าสละสิทธิ์เนาะพี่น้องก็เอาไปไว้สำหรับโรงเรียนอื่นแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ว่าเหลือมาจากโรงเรียนบ้านแก่งปะเหนาในเทื่อก่อนก็คือที่บ่ได้เอาลงไปนำในโรงเรียนบ้านโนนยางเนาะเพราะว่ามีพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาเพื่อซื้อบ้าน หรือว่าซื้อลูกฟุตบอลเนาะฉะนั้นก็เลยแบบบ่อยากให้มันสับสนกันก็เลยเอาต้นเครื่องใหม่ลงมาเลยแล้วก็เครื่องตัวนี้ก็เอาไปไว้โรงเรียนที่เราจะไปในอาทิตย์หน้านี้เนาะพี่น้องฉะนั้นก็เครื่องนี้ก็ตายเสกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ตายบอกเนาะมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จะได้ออกเสียงแหน่พี่น้องอยากเห็นตายเว้าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ว่าเรือมาเนาะซึ่งเรือมาจากบ้านโนนยางก็คือมีปึ้มเนาะกับขนมซึ่งปึ้มมีจักสุดตัวที่ว่าใส่ถุงแล้ว
117 ชุด
117สุดกับอีก2ตับเรืออีก2แพ็คตัวนี้หรือว่า10ตับเนาะพี่น้องหรือว่า200หน้าแล้วก็กับปึ้มตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีขนมเนาะขนมมีจักสุด
100
168 ชุดเนาะกับอีก5ถุงที่ว่าบ่ทันได้แกะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเหลือมาจากบ้านแก่งปะเนาเทื่อก่อนเนาะก็คือจะมีชุดกีฬา22ชุดแล้วก็มีบานเตะ2หน่วยแล้วก็มีกระเตาะ2หน่วยแล้วก็มีตะนาง1หน่วยเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเครื่องที่ยังเหลือแล้วก็เตรียมไว้ไปสำหรับงานต่อไปหรือว่าโรงเรียนต่อไปในอาทิตย์หน้านี้เนาะเมื่อกี้ว่าสิให้ตายอันนั้น <laughs> เป็นคนเว้าเนาะพี่น้อง <laughs> คือสิบ่ได้ฟัง <laughs> เพิ่นยังอายอยู่เนาะ เอาพี่น้องวันนี้เราก็สิมาถามความรู้สึกของตายเนาะที่ว่าได้ไปร่วมงานนำเนาะว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดเนาะที่ว่าได้มาอยู่ในจุดนี้แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่บ้านเนาะ <laughs> อยู่บ้านซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็อันนั้น พี่น้องก็อยากเห็นตายเว้าเนาะก็เลยจะมาถามมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
ก็ดีใจที่ได้ไปร่วมงานกิจกรรม เห็นน้องน้องนักเรียน ได้ <laughs> ได้
ไป
<laughs> ได้อุปกรณ์การเรียนก็ดีใจนำน้องนักเรียน
ไง
<laughs>
เพิ่นจะได้เฮ็ดเวียกกับเอื้อย
ก็ดี
ก็ดี
<laughs>
หายเก่งวะแฟนเขาอยากถูก
ก็บ่ร้าย แต่ว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกก็สิ <laughs> ตั้งใจในการเฮ็ดเวียกหลายหั้นนะ
สิเป็นนั่น เออสมองหยอกเอาวันนี้เลยนะ
<laughs> ก็บ่ได้ญ้อง
เนาะอันนี้ก็คู่หูตัวยงเนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้ก็ เพิ่นกำลังเรียนเวียกหลายอย่างเนาะเพราะว่าคือตอนนี้ก็เวียกหนักบ่สำหรับที่มันก็ค่อนข้างหนักอยู่เพราะว่าเกือบเฮ็ดทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเนาะก็เพราะว่าทีมยังบ่เข้มแข็งปานใดเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสร้างน้องต่ายกับน้องแดงให้เป็นทีมงานหลักเนาะส่วนทีมงานเสริมก็มีน้องแฮปปี้แม่น้อง dream แล้วก็ทีมงานบ่าวไวแล้วก็ยูทูบเบอร์คนอื่นเนาะถ้าเพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับทุกท่านที่ว่าส่งเงินมาร่วมทำบุญผ่านช่อง thip channel เนาะก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้เจริญไปเมื่อหน้าเด้อพี่น้องก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะหรือว่าในกิจกรรมในอาทิตย์หน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย